สวยๆมาเร็วมาไป
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็
สวัสดีก่อนลูกค่ะอ่ามานี่มา
พบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้เจ้าน้ำทิพย์ติดบูสวยอีกแล้วจะไปไหนคะนี่
มา อ๋อพอดี
ของฝากจากงานช้างนะคะ
ของฝากจากงานช้างให้เพื่อนเพื่อน
เพื่อนเพื่อนสาว
เพื่อนเพื่อนไป
ไปเราไปหาเพื่อนกันดีกว่านะคะ
อ่ะเดี๋ยวลองลองเก็บอ่ะเก็บก่อนเก็บโดนเก็บไปให้เพื่อน เออ
ไปเราจะ
เก็บไปให้ด้วยมามามาเดี๋ยวไปควานถือให้ก่อน เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปถึงเดี๋ยวค่อยส่งให้เขานะ โอเคไหมโอเคไหมค่ะก่อนเร็ว ค่ะ
วันนี้น้ำทิพย์ก็อาบน้ำแต่งตัวสวยนะคะ ก็ออกจากกกหลัก
มา มา
นะคะ ก็ เดินออกกำลังกายบ้างนะคะ วันนี้ก็จะไป
มา
แวะเวียนหาเพื่อนนะคะ
มา มา มามามา มา มา
วันวันนี้เราแวะมาหาบ้านสามสาวดาวร้ายกันนะคะ วันนี
สาม้สาวดาวซิ่ง
มาหาสามสาวดาวร้ายกันนะคะ
โอ้ ชื่นไอ้ชื่น หักกันบ่ล่ะหักกันแล้วปล่อยใส่กันเท่านึงแหละนี่เออเข้าไปน้ำขอบ
มากันบ่
กันแล้วต่าง
นี่ มีวันเด้
มูปีเดียวกัน
เข้าไปน้ำขอกเท่านึงแล้ว
เออทีนี้สั้น
แปดปีซ้ำกันพอดีเลย
กันอายุซ้ำกัน
นี่คุณคุณแม่ก็มาทำความสะอาดนะคะ พื้นที่ที่ชื่นใจอยู่นะคะ วันนี้แม่สูลุยเลยนะคะ ลุยงานเลยนะคะ เป็น คุณแม่ที่ขยันมากๆเลยนะคะ จุกกดขาเข้าไปอีก
มามามา
เขาได้สิไปจกของเขานี่
โอ้ยกอดเขาเลยตัวนี้น่ะ
คุณ
กอดขากอดแข้งเข้าไปนี่นี่ล่ะ
คุณ
หักขนาดนี้
อยากอยากอยากให้มูเขาไปหา
ฉันเนี่ยเขาออกหัก
คุณคุณอยากให้มูเขาไปหา
เก็บมาเก็บมานี่เก็บมาเออเก็บมา เก็บมาโอ้ย
เอาเอาเขาดึงหางแล้วนั่นทิพย์
โอ้มามาเข้ามาโอ้ย
คือดึงกันแห้งแท้ บ่เขามาจากเทือก็ดึงแล้วเนาะ
มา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 
มาทำงานเลย เออ
สุดยอดเลยหาง
คืออยู่ลูกหางคนแม่นี่มันรักษาหาง มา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 
อันนี้สิซ้ำอีน้ำค้างอีตัวพี่ เล่นแล้วก็ดึง คือกัน
เดี๋ยวก่อนถึง จ้าไปเร็วจ้า
หางไรเลี่ยได้ยินหนีได้ช่วงนี้ยาวนะ
มาถึงมา
นี่นะคะ น้ำทิพย์ก็มีของมาฝากชื่นใจนะคะ ถ้ามาหาชื่นใจต้องเตรียมหมวกกันน็อกด้วยนะคะเพราะเป็น
ตัวมันเขาไป ทายอยู่ในหันสิอยู่ตัว
เปิดไฟมาสิกอดกันนี่วะกอดกันให้เขาวะ
ว้าว
เนี่ยประตูนั่นละบ่ว่าเหรียญนำ
แล้วคนนั้นมาเล่นน้ำยังวะ
นี่นี่นี่ก็ต้นนี้แหละเขาบ่เล่น
เป็นยังเขาก็เล่นน้ำวะ
เออต้นนั้นเขาสิเป็นหยังเขาก็กอด เอาปกติ
ประตูไฮดรอลิกด้วยการมัดเชือก
มามาเอาไปมา
ออกมาเร็ว
เอ้ยเหรียญน้ำกันเด้อเป็นเพื่อนกันเนาะ
มามานี่โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยเอาเร็วมามา
โอ้ยยานเขา
เอาเดี๋ยวฮะ เอาเดี๋ยวมาเอาเดี๋ยวมามา
ฮะอ้อย
เสื่องไปเดี๋ยวดูพร้อมกัน เออเออ
มีแต่รุ่นเขา
ยกปากเขา
มีแต่รุ่นเขาด้วยเนาะนี่เนาะ
เออ
อันนี้ก็แปดอะไร
อ้าวอ้าวอ้าว ซนดากเอาดากซนนั่นชื่นใจเลยนะคะ กินน้ำแน่ อันนี้ได้ของกินแล้วก็ย่างนี้
ปะ ปะ
อะไร กิฟโอ้
วัว ค่อยตก
กิฟค่อยตก
แอ๊ก ค่อยตก
มันปักเดี๋ยวก็มันแห้ง
เออแล้วเมื่อนั้นไปสูตรเนาะอ่ะ
มันเห็ดคนบอตัวนี้
บ่
ดี
ขี่ย่านบ่ฮู้เฮ็ดย่าน
ยาน
ดีคนไหม
บ่บ่เฮ็ดหยังสร้างก็บ่เฮ็ดคนก็ย่านหมดซุอย่าง
บอ
เฮ็ดจังไดก็ได้ดีแท้
ยาน
อีเชื่อ
เอาเก็บเอาชื่อเอาเก็บเอา
ดึงเอาดึงเอา
คนนั้นมันตบมือใส่
ดึงเอา เมื่อบ่ กินบ่ล่ะกินอยู่เหรอ
มันยานคนนะ
ย่านคนย่านซุอย่าง นิสัยเรียบร้อยเห็นบ่
ไอ้บ่น่ะ
สิจกสิหอม
คนนี้ก็ร่อนเด้อคนชื่นนี่ ก็ร่อนแห้ง คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะ มาเขาได้นั่นมาเขาได้นั่น
เพิ่น
เอาเอา เอาเอา
มันคือสิว่าลำคาญอีนี่นี่ดื้อเนาะ ที่ดื้อแห้งแล้วมึงโจ๊กตัวเทียบตัวแดนเหมือนกันผมมีมารยาทเลยว่าดิเนาะ
เพิ่น
เอา
แต่พี่เพิ่นเล่นยังเพิ่นยังบ่เล่นนำเลย
นั่นออกนี่ละ
นี่ล่ะ
จับขาเข้าไว้
กอดขาไว้เจ้าก็ไปคือเก่า
จับขาเข้าไว้
โอ้ย โอ้ยน้องทอย
เพิ่นน่ะ
โอ้ยมาไปเหยียบหาเจ้ามา
จับขาเข้าไว้ว่าเขาไม่อยู่
เขาบ่อยู่ บ่บ่กินเลยบัดทีนี้ห่วงเล่นเลยชื่นใจ
เออ
พูนพูนเอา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 โมโหแล้วหมู่ไปหมู่ไปเอาหมู่ไปโมโหแล้ว
ใจสิขาด
ใจสิขาดบ่ได้อย่าให้ไปอย่าให้ไปเออนั่น
จับหัว
ซาไว้
โอ้
โอ้ย
โอ้โอ้กอดข้อไว้
กอดคอไว้เอาอย่าไปอย่าไปอย่าไป
กอดข้อ
โอ้ยมามา
คุณอ่ะ
เอามา
ตีมา ตีมา
ศูนย์ให้มาแล้วเด้อมาพาหมู่ไปบัดทีนี้
มาเดี๋ยวมา
อันนี้เป็นสร้างตัวผูรู้สึกถึงเซิงดีเนาะ ชื่น
เนาะแมนอยู่
น้องตัวแม่
อืม
โอ้จะมีสร้างเขาดีแท้นิสัยดี โอ้หูละ คันสร้างยังสีไทยจับอะไรตัวนี้
แมนให้จับก็ได้
เนาะ
จังซั่น มาผู้เดียวเลี้ยงสามตัวย่าง เอิ่นตัวหนึ่งกับมาน้ำกันเขาแมนคันอยู่วังทะลุเพราะว่า
เป็นฝูงเลยนะ ชื่อโอ้ยบ่ไหวดอก นี่พอสี่โตสมีตายเลย
ว่าว่าเลย
เอาไปฝากชื่อเลย
บ่ให้บ่ให้ มาสร้าง เราขาดแล้ว เราขาดไม่ชื่น
อ่ะเอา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 ให้แม่สัวเอากิบติดให้น้องชื่นนะคือสิสวยนั่นได้กิบ
โอ้ประกาศไก่ดอก
แม่นบ่
เอาเดียวเลย
โอ้
เดี๋ยวให้มาเขามาก่อน ให้ละสีเขามาก่อนโอ้ย ตอนนี้กำลังเอาอาการหัว
โอ้กอดขาไว้แล้วบัดทีนี้
โอ้มันปวดอีตัวเนาะตีไปโอ้
บ่ให้ไปเอาเอาดึงหางพร้อมบัดทีนี้ มันนี่หุนหวยแล้วบัดทีนี้เครียดให้มาแล้วบัดนี้เอาหมูเขาไปเอาบัดทีนี้เอา
ยานมีเนาะ ยานยานสั่งเฮ็ด กินทำเต็มที่กินเต็มที่อ้วนนี่
แม่นบ่อยู่นี่บ่ค่อยได้นอนจอยจอยยุ่งเนาะ
จอยยุ่งให้บ่นี่ตากไว้เถอะเขายุ่งนี่
แม่นสั่ง
นี่ดึงขาไป ซีซัวนะ
อุ้ยสู่เบิ่งเครียดแล้วเครียดให้มาได้นั่น มาเอาหมูเขาไป
เสียงนี้เสียงก่อนเสียงก่อน เสียงก่อนเขียว เพื่อนไม่ได้น้ำเสีย
ศูนย์แล้วบัดเด้อบัดทีนี้บ่ให้หมูเขาไปศูนย์แล้วเด้อบัดทีนี้เอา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  เขาไปงานสร้างเมิดหมู่เฮากันเล่นกันสองคนนี่เลยเนาะชื่นเนาะ
มีตาเป็นยัง ตามันเหตุการณ์ในชื่น ใจห้อนสร้างเขาเขาตาทึบ
เมื่อคืนเขามา
เฮ้
เครียดให้มาก
อาบน้ำมาแล้ว
เขาคิดเขาโกรธให้ควานจอยนะคะ ที่ควานจอยไม่ปล่อยน้ำทิพย์เข้าไปหานะคะ ตอนนี้ ชื่นชื่นใจ เกิดอาการแบบว่า กัดเขียวใส่ควานจอยเออเออเออสิพาหมูเขามาหาบ่นั่น มาทำแม่มาหากันมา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 เล่นน้ำกันมา
นั่น มามามาฟาดโค้งมาถึงเฉียวเลย
แม่นขนาดนั้นนะชื่นใจนะคะ นักปลาโป่งนะคะ
เอาก้อนหินก้อนหินนะจอย ก้อนหิน
เอาอะไรเก็บไปเก็บเก็บสับปะรดให้ชื่อเลยไปเออเก็บไปเข้าไป
เอออ่ะเก็บมาฝาก
เออ
กอดเอาไว้กอดไว้
วันนี้โกดไว้บัดทีนี้อ้าว
จกจก เออไปจกของเขา มาคักของเขา เออ
กอดขาไว้อย่าไปไสเด้อมื้อนี้อยู่นำเฮาหมดมื้อเด้อว่าซั่นเออบ่ให้ออกไปแล้วบัดทีนี้อ้าว
เฮ้ย
นั่น <laughs> ขวางไว้แล้วทีนี้ ทีนี้อย่ามาเอาลูกสาวนะทีนี้
มันบ่ให้มันบ่ให้เอา
มันบ่ให้เอาไอ้ทิพย์เด้อบัดทีนี้
ไปที่ไหนกันตัวนั้นที่ไหน
มันมัน
จริง
ยืนย่างหลี
บอกไม่ใช่ตัวไหนกับตัวนั้นนะที่นะ
บัดทีนี้ กอดไว้ไอ้ทิพย์หูทางออกนะคะน้ำทิพย์รู้ทางออกนะคะ กอดขาไว้แล้วค่ะชื่นใจ
สร้างตัวนี้เขาถ่ายคลิปเลย
มันบ่ดื้อ แต่พี่กับแม่กับน้องยืน
โอ้นิสัยดีเนี่ยหาใหญ่เลย
เห็นบ่
อยากออกเหรอลูกอยากออกนะโอ้อยากออกนะโอ้อยากออก
เป็นหยังเป็นจะได
เออสิไปสายสิกลับบ้านละบ่ มื้อหลังค่อยมาใหม่เนาะโอ้
เล่นไหม
เดี๋ยวเขาจกดากก่อน
จกดากละจกดากละ
มาเลยมาออกมา เออ
เขานี้แล้วน่ะ
เอาเนาะเอา
เดี๋ยววันหลังมาเล่นใหม่นะคะเดี๋ยวเรารอควานนะคะเดี๋ยวเราจะเอากิฟต์สวยๆมาปักให้ ชื่นใจนะคะ ก็ฝากช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ